สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันศุกร์ที่ 16 ตุลาคม 2563 ราคาทองสปอตเมื่อวานยังคงเดินหน้าปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 แล้วก็ปิดตลาดเหนือ 1,900 ดอลลาร์ได้ ปัจจัยหนุนนะคะมาจากความกังวลการแพร่ระบาดของโควิด -19 รอบ 2 ในยุโรปนะคะทำให้หลายประเทศนะคะก็มีอังกฤษฝรั่งเศสเนี่ยต้องประกาศมาตรการล็อกดาวน์เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะ ซึ่งก็ไม่ได้ประกาศมาตรการแบบล็อกดาวน์เต็มรูปแบบเหมือนช่วงเดือนเมษายนกันนะคะ นอกจากนี้เองสหรัฐประกาศจำนวนผู้ขอรับการว่างงานตัวเลขออกมาสูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้ ตัวเลขจริงออกมา 898,000 ราย ขณะที่ตลาดประเมินว่าจะออกมา 810,000 ราย ส่วนกองทุน SPDR Gold Trust เมื่อวานขายทองคำออกมา 1.88 ตัน ราคาทองสปอตปิดตลาด 1,908 ดอลลาร์เพิ่มขึ้นมา 7 ดอลลาร์ ราคาทองแท่งของสมาคมช่วงเย็น ขายออก 28,000 บาทถ้วนนะคะไม่เปลี่ยนแปลงจากวันก่อน ราคาทองแท่งของ Hua Seng Heng ตี 2ปิดที่ 28,130 บาทค่ะช่วงตี 2วันนี้ติดตามการประชุมสุดยอดผู้นำ EU เกี่ยวกับการทำข้อตกลงการค้าระหว่างอังกฤษแล้วก็สหภาพยุโรปเป็นวันที่2นะคะซึ่ง ก็ คิดว่านะคะช่วงปลายเดือนตุลาคมเนี่ยประเด็น Brexit เนี่ยอาจจะกลับมาเป็นประเด็นที่ให้ ทองคำเนี่ยดีดตัวขึ้นได้นะคะ ส่วนคืนนี้สหรัฐจะประกาศยอดค้าปลีกเดือนกันยายนตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น 0.7% แล้วก็ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคตลาดประเมินว่าตัวเลขตรงนี้น่าจะลดลงนะคะเหลือ 80.2 นะคะจาก 80.4 ในเดือนกันยายน แนวโน้มราคาทองคำมองว่ายังน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบประมาณ 1,880 ถึง 1,910 ดอลลาร์ แนวต้าน 1,910 ดอลลาร์นะคะผ่านขึ้นไปได้แนวต้านถัดไป 1,925 ดอลลาร์ แนวรับ 1,880 ดอลลาร์แล้วก็ 1,870 ดอลลาร์ค่ะ กลยุทธ์การลงทุนนะคะทองแท่ง ก็ถ้า ช่วงนี้อาจจะหาจังหวะขายออกไปก่อนก็ได้หรือว่าอาจจะถือ ไปอีกสักพักหนึ่งนะคะปรับตัวขึ้นเข้าใกล้ประมาณ 1,925 ดอลลาร์ขายทำกำไรออกมา เข้าซื้อนะคะยังให้จุดเข้าซื้อที่ประมาณ 1,880 ดอลลาร์ แล้วก็ประมาณ 1,860 ถึง 1,870 ดอลลาร์ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจในการเข้าซื้อค่ะ ส่วนการลงทุนใน Gold Future นะคะ ขายทำกำไรที่ 1,910 แล้วก็ 1,925 ดอลลาร์ เข้าสู่รอบใหม่นะคะแนะนำที่ราคาทองสปอต 1,880 ดอลลาร์ จุดขายตัดขาดทุน 1,870 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานอ่อนค่าลง 7 สตางค์นะคะวันนี้มองว่า ก็ทิศทางน่าจะอ่อนค่าลง นะคะเพราะว่าสองประเด็นเลยเรื่องการชุมนุมการเมืองในประเทศแล้วก็ประเด็นที่2เงินดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นมานะคะกลายเป็นว่า มีแรงซื้อเงินดอลลาร์ที่เป็นสกุลเงินปลอดภัยจากประเด็นที่เขากังวล2เรื่อง ก็คือการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในยุโรปแล้วก็ประเด็นที่2ก็คือ ในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของอเมริกาที่ยัง มีความไม่แน่นอนสูงทีเดียวนะคะ เงินบาทวันนี้มองว่ากรอบการเคลื่อนไหวน่าจะประมาณ 31.10 ถึง 31.25 บาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ